ฮัลโหลทุกคนมากันอีกแล้วจ้ะมาทุกคนมาแซ่บๆด้วยกันกับแม่จ๋ากันอีกแล้วของแซ่บของอร่อยของนัว มาเจอกันอีกแล้วในช่องมีดีเต็มพุง วันนี้เรามีแกงหน่อไม้ร้อนๆเลยจ้ะทุกคนแกงหน่อไม้กับเห็ด เห็ดเกาลัดนะคะเห็ดเกาลัดที่เราไปเก็บกันมาเนาะแล้วเรา ดูชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยจ้าเห็ดเกาลัดค่ะทุกคน แกงหน่อไม้นะคะ เห็ดเกาลัดนะจ๊ะมีเห็ดนางฟ้าปนนิดหน่อย มาทุกคนวันนี้ไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลย วันนี้เหมือนจะลดน้ำหนัก <laughs> เต็มถาดเลยลดน้ำหนักมาทุกคนแซ่บๆอืม เห็ดเกาลัดนะคะ อืม หน่อไม้ก็ชิ้นใหญ่ๆเลยทุกคน อืม จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศใกล้จะหนึ่งทุ่ม อืม ทำมาร้อนๆเลยนะทุกคนเนาะ ทำมาเสร็จใหม่ๆร้อนๆกรุ่นๆเลยจ้า อืม มีผึ้งมาด้วย ทุกคน ผึ้งค่ะผึ้ง โอ้ย แกงหน่อไม้มันต้องกินกับอะไรทุกคนข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า อืม หน่อไม้มาเป็นแผ่นเลย นี่คือการลดความอ้วนหรือเปล่า ไม่กินข้าว เต็มจาน สักโดดนะ ขอลูกโดดสักโดดนะ นานๆได้กินทีก็อร่อยนะทุกคน แม่แม่จ๋าชอบกินแบบนี้นะคะทุกคน โคโลเคเล่อย่างนี้แหละ น้ำใบยะนาง เห็ดเกาลัด มานั่งกินข้างนอกก็จะลำบากลมนิดนึงนะ ลมมันจะพัดไล่ผม อืม อืม นัวปลาร้ามาก เห็ดเกาลัดเขาจะเป็นลื่นๆนะ อร่อย กรุบกรุบลื่นๆ อืม พริกเขียว ลูกโดด อืม อืม อันนี้คือแม่จ๋าหั่นเนาะนะคะ ดอกใหญ่นะคะ เห็ดเกาลัด อืม เลิศมาก